แจ้งออกแล้วครับ วานนี้ฝนตกต้นไม้ได้ น้ำพอดี มาแต่ ไปเบิ่ง แปลงมัน ขึ้นมาก็เลย สิถ่าย สวนน้อยๆให้เบิ่งนะครับ ฝั่งนี้สิเป็นพวกไม้ป่า ไม้ป่า เอามาลงฝั่งนี้ ฝั่งนี้สิเป็นพวก ไม้บ้าน ปลูกสำมะปีใส่กัน นี่เป็นโซนทางเข้า หน้าเถียงนะครับ หน้าเถียงเข้ามานี่ รถแล่นเข้ามาได้ จอดนี่ได้ บรรยากาศดีครับ ยามเช้ามีแต่ต้นไม้ สดชื่น ตัวนี้สวนน้อยๆ สวนน้อยๆ เฮ็ดไว้ ครับ ตกแต่งไปเรื่อย เฮ็ดส่ำ เฮ็ดได้ส่ำคิดได้ จินตนาการแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะครับ บางคนเขา ฮู้จักเฮ็ด เขาก็ฮู้จักเฮ็ด นี่ก็เฮ็ดไปเรื่อย วาง แบบ ใส่ไปเรื่อย ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดใส่คือกัน แล้วมาจับใส่ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เดินไปอีกข้างเถียง เดินมาโซนข้างเถียง บักหุ่งใกล้สิได้กินได้บักหุ่งครับ ตัวนี้น่าจะเป็นบักหุ่ง ตำส้มเนาะ บักหุ่งฮอลแลนด์ น่าจะเป็นต้นพุ้น บักหุ่งฮอลแลนด์ติดกับทุเรียน ปลูกใส่กันเลย ปลูกสำมะปี ต้นดอกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ ให้มันใหญ่ มันหอมนะครับ แต่ว่าต้นอันนี้เป็นเถาวัลย์ไปเลยเนาะเพิ่นนี่ ถ้าปลูกออกให้ปุ๋ยให้อาหารนี่ นี่ต้นเก๊กฮวย แต่ว่าดอกหอมดีเลยครับ นี่ก็น่าจะเป็นพุ่มอย่างเดียว ต้นเก๊กฮวย ตัวนี้ว่าจะสิบ่ใหญ่ให้ใหญ่ให้อยู่ต้นขี้เปียว ซื้อมาสองต้นเหลือต้นเดียวครับ สั่งมาอีกว่า แต่ว่ามันเป็นผลไม้กินแล้ว กินแล้วมันเฮ็ดให้เวลาเฮาเหงื่อออก กลิ่นตัวมันหอมนะครับเพิ่นว่า นี่ลำดวนแดง ส่วนลำดวน ลำดวนอิหยังล่ะ ลำดวนบ่แดงบ่อยู่หั่นก็ใหญ่แล้ว สามต้น เอามาอีก สาม เป็นแดงตัวนี้ ปลูกยากซุมื้อนี้ครับ บักหุ่งก็เป็นไวรัส งามอยู่แต่ก็เป็นไวรัส ปลูกไว้กิน หมากออกมาอยู่พุ้น มาโซนระบบน้ำ นี่ก็สิเป็นบักหุ่งตัวเมียอีกเนาะนี่เนาะครับ ปลูกไว้กินคือกัน ตัวนี้เป็นบ่อพักที่เอาเฮ็ดหม่องพักน้ำหมักน้ำอันนี้นะครับ บ่อใหญ่ ฝนตกใส่จางหมดแล้ว นั่นได้เฮ็ดใหม่อยู่ ตัวนี้เป็นโซน ตัวนี้มันจะเป็นองค์ประกอบ อุปกรณ์ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ดูจากสายใหญ่ มังคุด อู้ ใหญ่ยาก มังคุด พอปานกันแหละ กับพวกทุเรียน พวกบักยงชิด ตัวนี้เงาะก็แตก ง่าแตกกิ่งออกมาให้แล้ว น่าจะเป็นฮ่มในนี้ได้อยู่มั้ง โซนด้านหลัง ด้านหลังเถียง จักสิว่าด้านใดด้านหน้าด้านหลัง มันย่างได้รอบ 360 นะครับ เถียง ตัวนี้โซนหัวไฮ่ปลายนา นี่ก็สิเป็นปลายที่เนาะ นี่นา นาอยู่นี่ เป็นโซนปลายนา กล้วย กล้วยถ้าแม่นอยากให้มันงามต้องปลูกต้นเดียว แล้วก็สับหน่อไปปลูกเป็นต้นใหม่ต่อนะครับ มันแตกขึ้นมาใหม่เรื่อย มันก็เริ่มอันนี้เรื่อย เริ่มน้อยเรื่อย แต่ว่าใต้กินก็พอเลี้ยงไว้อยู่ เลี้ยงไว้ทีละสองต้น จั่งเปลี่ยนให้มันเอาลูกอะ เอานะครับ ตัวนี้โซนด้านหลังเถียง ก็จะเห็นสาใหญ่ สาใหญ่ก็อยู่นี่นะครับ ตัวนี้โซนด้านข้างอีกด้านหนึ่งครับ ไผ่บงหวานกินสด บักเมา เกิดให้อยู่ ว่าแต่สั่งเขามาซื้อ สิบ่มีหยังเกิดให้ กล้วยก็แตกออกดี แตกตลอด อะโวคาโดครับ แม่บ้านบอกว่ามันเป็นสองต้นอยู่นำกัน นึกว่าแต่ปลูกต้นเดียว เพิ่นว่าปลูกสองต้นได้นี่ เพิ่นว่ายอดมันขึ้นบ่คือกัน เพิ่นว่า จั่งว่ามันแม่นอยู่บ่ เพราะว่าเพิ่นปลูกใส่ ใหญ่ท่วมหัวเลย มัน โอ้ย บ่แม่นสิ 4 เมตรแล้วบ่นี่ มัน 4 เมตรได้เลยนี่ครับ มันใหญ่ไว เฮาปรับระบบนิเวศมัน นี่ ตอนไปเห็นเขาขายก็อยากได้ต้นแมงดา เอามาลนไฟ เอามาตำใส่แจ่ว บ่แม่นแจ่วแมงดานะครับ งาม สูงแล้ว 160 แล้ว ตัวนี้ต้น มะกอก ต้นมะกอกต้นมะกอกแซ่บเด้ตัวนี้ มะกอกมันอยู่ที่เพิ่นมันแซ่บเลยเอาในมันมา ใส่ดินไว้เกิดให้อยู่ครับ ต้นมะกอก ตัวนี้ผักกูด ผักกูดถึงงามเลยแตกเป็นพุ่ม เข้าไปพุ่นผักกูด ผักกูดกับอิหยังนั่น หว่านไฟบ่หรืออิหยัง ลงมาโซนคลองไส้ไก่กัน บ่ได้มาโดน นี่โซนคลองไส้ไก่ บ่ได้ทำสะอาดเลย เพราะว่าตัวนี้มัน ตอนพายุมันมาสังกะสีมันออกก็เลยเปลี่ยนแนวใหม่ปลูกเสาวรสใส่มันคุ้มนะครับ เดี๋ยวสิปลูกใส่ใหม่อยู่ บังแดด โซนคลองไส้ไก่ ใส่สะพานใหม่ เนี่ยไปกับอีกสะพานใหญ่อยู่หั่น ตัวนั้นขัว ขัวหน่อยๆนี่ขัว เฮ็ดให้มันมี เฮ็ดให้มันมี มันได้เอิ้นถืกเนาะครับ มันเริ่มสิเป็นธรรมชาติแล้วเด้ครับนี่ โอ้ แนวขึ้นมาแต่เถียงพุ้น